สวัสดีพี่น้องเฮาจ้า มื้อนี้ฝนตกรินแยะๆ พี่น้อง เปิดร้านขายของจ้า พายุเข้าพี่น้อง ไปไสบ่ได้จ้า หลายมื้อแล้ว แนวกินก็สิเป็นของตลาดที่ซื้อไว้ในตู้นั่นล่ะจ้า เปิดร้านแล้วก็สินึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าว เตรียมโตนั่งถ่าขายของ นั่งตอบคอมเมนต์ นั่งเบิ่งคลิปให้พี่น้องเฮาจ้า เป็นกิจวัตรประจำวันของแม่ต้อยจ้า ตื่นตั้งแต่ตี 4 จ้าพี่น้อง บางมื้อก็เปิดขึ้นมาก็ได้ขายเลยจ้า บางมื้อก็ขายบ่ดีดอก เป็นธรรมดาของการขายของจ้า ปัดเฮือนก็ปัดพอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขี้คร้านที่สุดก็ปัดเฮือนนี่ล่ะจ้า แต่ว่าเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าว ดังไฟนึ่งข้าวจ้า ไม้อ่อยไฟก็เอาเบ็ดสามีล่ะจ้ะ มาหักพี่น้อง เบ็ดเก่าเพิ่นเซาใช้แล้วล่ะจ้ะ เพิ่นกำลังเหลาใหม่อยู่พี่น้อง ดังเตาฟืนจ้ะ มื้อนี้ใส่ถ่านนำ ค้างหม้อข้าวไว้จ้ะ ข้าวก็นึ่งบ่หลายดอกจ้ะ เพราะว่ายามแลงเราก็นึ่งใหม่อีก มาซอยหมูไว้เฮ็ดกับข้าวต่อจ้ะ ระหว่างที่รอหม้อข้าวสุก เป็นหมูสามชั้นจ้ะ มื้อนี้ซื้อมาไว้แช่ตู้ไว้จ้ะ ซื้อมาแช่ตู้ไว้หลายๆ กับข้าวเราก็ตื่นแต่เช้า เราก็ได้เฮ็ดแต่เช้าจ้ะ เรียบร้อย ข้าวก็ขึ้นพอดีจ้ะ ซิกข้าว ข้าวขึ้นเป็นแนวใดเนาะ ทางใต้มันสุกนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> บาดนี้ก็มาตำบักพริกจ้ะ สิเฮ็ดแกง เตรียมแกงไว้ ข้าวก็สุกพอดี มาส่ายข้าวจ้ะ ส่ายใส่ไว้สองกระติบจ้ะพี่น้อง กระติบน้อยก็ใส่ไว้ถ้าใส่บาตรจ้ะ ยามมื้อเช้าพระเพิ่นมาบิณฑบาตหน้าบ้าน ถ้าบ่ใส่ก็อยากอายเพิ่นพี่น้อง ลางมื้อก็บ่ทันดอกจ้ะ ตื่นสวยก็มีคือกันลางมื้อ ตั้งหม้อแกงต่อจ้ะ ใส่ตะไคร้ทุบจักหน่อยจ้ะ บักพริกหอมแดงที่เราตำไว้จ้ะ แกงนี่สิมักใส่เป็นบักพริกแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดก็เอาหมูลงไปจ้ะ หมูสามชั้น สิแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง ฤดูกาลกินหน่อไม้ส้ม กินแล้วก็เจ็บท้องจ้ะ กระเพาะขึ้น แต่ว่าก็อยากแท้เดะล่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ปรุงรสใส่น้ำปลาแดกนัวๆ จ้ะ ใส่ผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ สิแกงบ่เผ็ดปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่ามันออกร้อนท้องอยู่แล้วสำหรับหน่อไม้ส้มเฮา ก็เติมน้ำลงไปจ้ะ แล้วก็หน่อไม้ส้มลงไป หน่อไม้ส้มเฮาก็เฮ็ดไว้ก็บ่แข็งเด้อจ้ะ บ่ดำเด้อพี่น้อง แกงให้สุกแล้วก็ใส่ผักอีตู่ ผักหอม แล้วก็ผักขะแยงจ้ะ หอมหอมพี่น้อง แกงโดนเติบอยู่เด้อจ้า แต่ว่าตัดคลิปใส่เอา <laughs> เดี๋ยวว่าสิว่าแกงคราวเดียวบ่สุกเด้อว่าซั้น เฮ็ดเมนูต่อไปจ้า ตั้งกระทะขึ้นใส่น้ำมันจ้ะ ทอดดากไก่พี่น้อง เมนูลูกชายมักจ้ะ ตูดไก่ชุบแป้ง แล้วก็เอามาทอดจ้ะ กินแต่แกงหน่อไม้ส้มหลายมันก็สิเจ็บท้องพี่น้อง ถ้าให้น้ำมันร้อนก่อนเด้อ จั่งเอาลงไป แล้วก็กะว่าแป้งทางใต้สุกก่อนจ้ะ จั่งค่อยคน ใช้ฟืนก็แนวนี้ล่ะจ้ะ ดีอยู่ เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะพี่น้อง เตาฟืน สุกเรียบร้อยจ้า สองเมนูเช้านี้จ้ะพี่น้อง พี่น้องเฮาได้หยังกินข้าวเช้าแหน่น้อจ้ะ ก็แบ่งใส่บาตรนำจ้ะพี่น้อง ครูบาก็มาพอดีพอดีจ้ะ 6 โมงกว่าๆ ลูกค้าก็มายืนท่าซื้อกบบัดนี้พี่น้อง ไปขายกบกันต่อจ้ะ กบเฮาก็กำลังพอดีต้มเด้อพี่น้อง นี่ 10 โตโลจ้ะ 9 โตโลก็มี 10 โตโล ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้า คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า